นะจิต คือธรรมชาติชนิดหนึ่งนะคุณโยมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย คนที่เคยได้มรรคแล้วนะ คือมรรคนั่นแหละคือตัวจิตนะ เราก็อยู่มรรคนะ แต่คนที่ ไม่ได้มรรคเนี่ย เขาก็จะไปติด สังขาร คือร่างกายจิตใจ อารมณ์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยเราก็จะไป ตัวนี้จะมาแทนที่ แต่คนที่ได้มรรคแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่กับมรรคนั้น ให้อยู่กับมรรคก็อยู่กับจิต จิตเนี่ยมันไม่เกิดไม่ดับนะ มันเป็นสภาวะตถาตาความเป็นเช่นนั้นเอง ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็น